สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราจะรอดูว่าราคาจะสามารถเบรกผ่านกรอบสามเหลี่ยมได้หรือไม่นะคะ ซึ่งในทางเทคนิคเนี่ยจริงๆเรา สามารถเบรกได้ทั้งขึ้นแล้วก็ลงนะคะแต่เรามองว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นมากกว่า ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ มีทั้งบวกและลบก็คือการที่ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงนะคะ แต่ว่า ทางด้าน ในวันนี้นะคะก็จะมีการประชุมนะคะว่าสหภาพยุโรปเนี่ย จะคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันของอิหร่าน ในกรณีอาวุธนิวเคลียร์หรือไม่นะคะ ถ้าหากว่าสรุปว่าสหภาพยุโรปคว่ำบาตรอิหร่านนะคะ ราคาน้ำมันก็อาจจะปรับสูงขึ้นแล้วก็สนับสนุนราคาทองคำได้นะคะ ส่วนการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ของกรีซนั้นนะคะ ในช่วงวันสุดสัปดาห์เนี่ยยังเจรจาไม่สำเร็จนะคะสำหรับเจ้าหนี้ภาคเอกชน ส่วนในวันนี้ก็จะมีการประชุม สำหรับรัฐมนตรีคลังของทางด้านยูโรโซนนะคะ จะกำหนดเงื่อนไขต่างๆ เพื่อให้กรีซเนี่ยได้รับความช่วยเหลือรอบที่2นะคะ การกำหนดเงื่อนไขต่างๆ เหล่านี้นะคะ จะเป็น ประเด็นที่นักลงทุนจะต้องติดตามต่อไปนะคะ แล้วก็ในวันพุธก็จะเป็นไฮไลท์ของในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือการแถลงการในเรื่องการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ซึ่งทางเฟดก็จะกำหนดแล้วก็ชี้แจงให้มีความชัดเจนโปร่งใสมากขึ้นนะคะ ส่วนในวันนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐประกาศนะคะ จากในช่วงตลอดเดือนมกราคมนะคะ 3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำนั้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ จุดต่ำสุดยกตัวสูงขึ้นมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,675 นะคะ ถ้าผ่านไปได้เนี่ยมีโอกาสที่จะเบรกขึ้นผ่านเส้น downtrend line นะคะ ที่เราลากจากจุดสูงสุดนะคะในเดือนสิงหาคมนะคะ ที่บริเวณ 1,920 นะคะ แล้วก็ลากผ่านจุดสูงสุดในแต่ละรอบ จะเห็นว่า โอกาส นั้นนะคะ มองว่ามีแนวโน้มที่จะเบรกขึ้นมากกว่าที่จะเบรกลงนะคะ เพราะว่า MACD ก็เริ่มที่จะปรับตัวเป็นบวกแล้วนะคะ ส่วนกราฟในรายสัปดาห์นะคะ ก็จะเห็นว่า Stochastic นั้นอยู่ในเกณฑ์สูงนะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปได้ อีกนะคะ การที่ขึ้นถึงชนเส้น downtrend line ที่เป็นเส้นกดตรงนี้นะคะ จะมีแรงขายทำกำไรนะคะ ก็ให้นักลงทุนระมัดระวังนะคะ ถ้าหากว่าไม่สามารถผ่าน 1675 ไปได้ก็ให้ปิดทำกำไรไปก่อน เพราะว่ามีแนวโน้มอาจจะย่อตัวลงมาได้นะคะ ที่บริเวณ 1660 แล้วก็ 1644 นะคะ ในระดับวันก็คือดูที่ 1660 รับอยู่ไหมนะคะ ในระดับสัปดาห์ก็คือดูที่ 1644 แล้วก็ 1630 นะคะ ส่วนกรอบแนวรับแนวต้านในสัปดาห์นะคะ เรามองที่ 1,700 นะคะ เป็นแนวต้าน ส่วนแนวรับก็อยู่ที่บริเวณ 1,630 ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ